สวัสดีจ้า เม้ามอยกับป้ารองเด้อค่ะสุรินทร์เมืองจางจางไงผ้าไหมงามไทยกะลาจ้า อืม ไปปั๊บก็กินน้ำปุ๊บ หนูมักเริ่มกินน้ำ <laughs> มาจากไหนละมื้อนี้มันคืองือๆงักๆ <laughs> ห่วย ซุปหน่อไม้จี๊ดจ๊าดปาดปื๊ดขึ้นสมอง <laughs> ซุปมันหน่อไม้ตลาดเอ่อ
งึงงักงัก
ทรัพย์นิมิต
เป็นงึงงึงงักงัก
สตรีวิทยาสอง เจ้าของร้านเพิ่นซื้อ
งึงงึงงัก
น้องนนท์ น้องนนท์ว่าซั่น
มันเป็น
<laughs> น้องนนท์เด้อจ้าอืมเพิ่นแบบ
มันเป็นกะเตกกักกัก มันเป็นกอกกอกงัก
ตำอุ้ย ซุบซับซุบซับซุบซับ มือหนักใส่เครื่องใส่หยังอ่ะคุณแม่สิกินหยังเพิ่นว่า
ต้องถอน
กินซุปหน่อไม้ลาก็เลยวางสิเออเนี่ยเบิ่งติล่ะหนูหนูมักซุปซุปหน่อไม้เขาเพราะว่า
มันต้อง
หน่อไม้เขาอ่อน เนี่ย เออเออเออ
ลองเพลงเลง
มันเป็นสองหลองแสงแหลงเออสองหลองแสงแหลงมันเป็นสองหลองแสงแหลง
เป็นบอลง
<laughs> ลองบ่เคยเป็นฟังไปก่อนอ่ะ
เป็นโซบเก่งมันเป็นดินดินเส้งเส้งมันเป็นองลงเลง
อ่ะ เขาเฮ็ดแซ่บ ตำบักหุ่งตำกุ้งสด ซุปหน่อไม้ อัน
จังสีมันต้องถอน
ตำแตงอิหยังมีหมดล่ะ
จังสีมันต้องถอน
อืมมีซุอย่าง
สีมันต้องถอ
มื้อนี้หนูก็อยากกินซุปหน่อไม้เพราะว่าหน่อไม้เขาอ่อนอุลุ่ย
น
กินง่ายแล้วก็ยำง่ายแล้วก็รสชาติดีปลาแดกปลาหน่อยอิหยังมันก็มีหมดทุกอย่าง อืม แซ่บ เอา
เรามาเทินมามาเทินมาจันมันก็อ่อนแต่แอนมันนึกนึกงักงักขั้นได้มาถอนเราสวงวะสวงวะ
มันก็เอา แครอทเบบี้
จังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอ
อืม อืม อืม
น ถอนแล้วจังสีสวง มันเป็นสะเมะ
เพิ่นว่าเพิ่นมีผักอิหยังให้เฮาเนาะ
มันเป็นสะเมะมันเป็นอุอุอะอะขั้นถอนคือสีสวงวะมันเป็นวือวะวะจังสันเอาจัง
แม่นผักซี่ล้อมบ่ เพิ่นว่าจังซั่นน่ะน้องนนท์เพิ่นว่า ผักซี่ล้อม <coughs> ผักซี่ล้อมอิหยังนี่แหละ หนูก็เป็นคนลาวแต่ลางเทื่อหนูก็บ่ฮู้ชื่อผักชื่อหยังก็อย่าว่าหนูเด้อเพราะว่าหนูมาอยู่กรุงเทพโดนแล้วนะอืม
จังสีมันต้องถอน
อืม อ่ะ อ๋อ แซ่บคักๆ บ่ได้แม่นมีแค่นี้เด้ เดี๋ยวจะให้เบิ่ง อืม ส่วงวะส่วงวะตำบักหุ่งกับแม่แต่ว่ามื้อนี้หนูก็ เสนอเมนูอัน
มันเป็น
ซุปหน่อไม้เนาะเนี่ย
เลง
ตำบักหุ่งลูกสะใภ้นี่เผ็ดจี๊ดจ๊าดจ๊าดจืดเลยเนี่ย
มัน
กำลังนั่งกินอยู่นำกันนี่แหละ
มันเป็นคือโซ่เพลง
แล้วหนูก็ไปหยำน้ำเพิ่นอืม
เพลงมันเป็นองค์ลงเองเลง
เอาเสียหลายอย่าง <laughs> ใครอยู่แถวนี้ก็มาซื้อกินเบิ่งเด้อคนหลายหลาย
จังสีมันต้องถอน
คนซื้อของเพิ่นหลาย
ต้องถอนจังสีมันต้องถอน
อันนี้ หยังเนาะ
ถอนอย่างเดียว
เขาเรียกอะไรนะลูก ไก่ตีนไก่ไม่ใช่
เล็บมือนาง
เล็บมือนางเล็บมือนางโอ้ยเนาะบอกยากอืม มันยำกินก็เนี่ย
เรา มาบ่ถึงมาจันมันก็อ่อนแต่แอบมันงึกงะงะขันใดมาขอเราส่งวะส่งวะ
แซ่บ อืม
จังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอน
เอา กินแล้วเด้อผักซี่รอบนะอืม
จังสีมันต้องถอน
ยำไป
ถอนแล้วจังสีสวง มันเป็น
หมุนใส่มือเอาเนี่ย
มันเป็นอุอุอะอะ
<laughs> อืม
มันเป็นเสน่ห์มันเป็น
กะหล่ำก็มี
อะ
เนาะ
ถอนก็สิสงวะ
ยำกบๆเลย เนี่ย
จังสันเอาจังสีซะ
เอา มาแจวกันเนาะ
น้อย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 
อืม
จังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอน
อืม ถือกัน
ได้เนี่ยมันเป็นฝังได้
บัดใดนี่บัดใดอือฮึ <laughs> อืม จ้าไปเอา เพลงก็ดังดังเดี๋ยว ใจเย็นเด้อ อืมเอาซ้ำนี่อืมกิน ตักเต็มถ้วยเต็มซ้ำ แซ่บมันนัวน้ำกัน ให้หลายหลายเลยเนี่ยบ่แม่นน้อยๆเลยเนี่ยพูดอ่ะ กินหมดคืนนะมั้ง <laughs> เพิ่นขายบ่แพงหึ
มือ มือหนัก
อืม น้องนนท์น่ะเป็นคนขายของบ่แพงสปอร์ต
ครับครับบอก
อันให้หลายอืมย่านแต่เขาบ่อิ่มอะนะให้ตักให้ตักให้ แปลว่าแล้วสิขาดทุนซะดอกก็เลยวางหั่นบ่ขาดคุณแม่บ่ขาดว่ะ <laughs> ลองมาอุดหนุนเบิ่งเด้อ อืม แซ่บของเพิ่นอยู่ดอก
ตลาดตรงสตรีวิทยาสองเขาจะทำเขาจะรู้กัน
หืม
ตลาดตรงสตรีวิทยาสอง
อืมตลาดสตรีวิทยาสองนี่แหละ เข้ามาข้างในโลด ไม่อยู่ร้านเดียวเนาะอืม ตำดีดี ตำแต่เมื่อกี้ก็เห็นเขาซื้อตำเลยตำกุ้งสดอ่ะ หน้าตาน่ากินน่ากินคนมาสั่งแต่ตำกุ้งสด หนูกันบ่กินกุ้งสดนะแต่บ่แน่ได้หนูสิไปลองมาสิมึงอืม มาเด้อแซ่บนำกัน เพิ่นแนะนำให้เรากินผักอันนี้ไหม แซ่บของเพิ่นอยู่ดอกน้องนนท์ขอบคุณหลายๆเด้อ คุณแม่กินเบิ่งเด้อเพิ่นว่ามันแซ่บขนาดปะซั่น หนูก็ลาวแต่หนูก็เพื่อนหนูก็บ่ค่อยรู้จักผักทางลาวเฮาเท่าใดดอก เพราะว่าหนูบ่จำชื่อบ่ได้นะหนูมาใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเทพนี่จังอืม ตั้งแต่อายุสิบหกปีพุ่นนะตอนนี้อายุห้าสิบสี่ปีแล้วจักปีละ <laughs> อืม แค่นี้แหละมากินให้เบิ่งอืม ซุปหน่อไม้เด้อจ้า แซ่บนำกันจวดนำกันจ้าบนำกันเด้อ กดไลค์กดแชร์หนูแหน่เด้อจ้า